สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับไมค์ JinAomsin ครับคุณผู้ชมไม่ต้องตกใจนะครับทำไมใส่แว่นเพราะเมื่อวานนี้ผมทำคลิปไปเก็บเถาเอ็นอ่อนครับ ช่วงที่เก็บคุณผู้ชมฟันไปโดนแล้วน้ำยางมันมาเข้าตานะครับวันนี้ครับผมอยากพามาดูสมุนไพรตัวหนึ่งที่อยู่ป่าข้างๆบ้านผมนี่แหละครับมาเดินข้างๆนี้ปัจจุบันนี้สมุนไพรตัวนี้นะครับไม่ได้เป็นแค่สมุนไพรนะครับมันยังเป็น ไม้ประดับที่กำลังได้รับความนิยมมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับไปดูเลยครับอยู่ข้างหลัง เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็คือ ต้นลิ้นควายครับหรือเอาชื่อเพราะๆเลยก็คือสังวาลย์พระอุมาครับบางพื้นที่ก็เรียกว่าตั้งเหมือนกันนะครับฝาแฝดของเขาก็คือใบตั้งหรือว่าหัวใจทศกัณฐ์ครับจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันดอกของเขาอยู่ในตระกูลโฮย่านะครับปัจจุบันนี้ได้รับความนิยมมากๆเลยในการเอาไปทำเป็นไม้ประดับแต่หลายคนไม่รู้นะครับเห็นอยู่ตามป่าแบบนี้เข้าใจว่าเขาเป็นแค่ไม้ที่เลื้อยตามต้นไม้ใหญ่นะครับแต่ที่จริงไม่ใช่เขาเป็นสมุนไพรที่ใช้กันมานานแล้วด้วยใครที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าปวดตามเส้นเอ็นนะครับตัวนี้ห้ามพลาดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกสูตรยาที่ทำจากต้นลิ้นควายนี่แหละครับไปดูลักษณะของต้นเถาเขาก่อนนะดอกของเขาถ้าใครที่เล่นโฮย่าอยู่นะครับปลูกโฮย่าอยู่ดอกตัวนี้เหมือนกันเลยนะครับตัวเดียวกันเลยปัจจุบันนี้มีกลุ่มที่ปลูกโฮย่าเล่นดอกโฮย่าซื้อขายกันแบบเยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันมีความสวยมากๆถ้าเราไปใส่กระถางครับมันจะเลื้อยไปตามกิ่งหรือว่าไปตามกระถางของเราครับถ้าปลูกตามต้นไม้ถ้าใครมีต้นไม้ใหญ่อยู่บ้านเอามาขึ้นต้นไม้แบบนี้เลยครับ เขาก็จะเลื้อยไปตามธรรมชาติดอกเขาสวยมากๆอันนี้คือช่อดอกนะครับแต่ถ้าเราไปปลูกไว้ตามบ้านมันจะดีอย่างหนึ่งถ้าเราให้น้ำเยอะๆถ้าน้ำพอเขาจะออกดอกตลอดเลยครับ ดอกมีความสวยงามมากเลยแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยแถวไหนเรียกว่าอะไรหรือว่าถ้าใครอยากเสริมเกี่ยวกับชื่อเกี่ยวกับสรรพคุณมาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับบางพื้นที่ก็เรียกว่ากล้วยปิ้งสังวาลย์พระอุมาลิ้นควายตั้งสลิดย่านลิ้นควายเขาเป็นเถาไม้เลื้อยนะครับเป็นประเภทอิงอาศัยมีลำต้นตามต้นไม้ใหญ่ครับลำต้นยาวได้ถึงยี่สิบเมตรเลย ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ด สรรพคุณของลิ้นควาย สรรพคุณเดียวเลยนะครับคุณผู้ชม ใช้ตำพอกหรือต้มน้ำอาบ เป็นยาแก้ปวดข้ออย่างดีเลย ถ้าใครไม่สะดวกในการเอาไปต้มนะครับ ใช้ใบนี่แหละคุณผู้ชมเอาไปตำพอกได้เลย แต่ถ้าใครอยากไปต้มเพื่อแก้ปวดข้อนะครับ ตามร่างกายก็เอาไปต้มน้ำอาบ ใช้ประมาณ สามร้อย กรัมต่อน้ำ สอง ลิตรครับ ไปต้มน้ำอาบ ต้มประมาณ สามสิบ นาทีให้ตัวยามันออกครับ แล้วอาบจะอาบตอนเช้าหรือว่าตอนเย็นก็ได้ ตัวนี้จะช่วยเรื่องอาการปวดข้อได้เป็นอย่างดีเลยครับ แต่ถ้าจะเป็นยาภายนอกเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะเอามาตำให้ดูนะครับ ตำแล้วก็พอกให้ดูว่าสรรพคุณเขาดีจริงหรือเปล่า แล้วก็ความรู้สึกหลังการตำพอกมันเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าปวดข้อแขนอยู่นะครับ ขออนุญาตเด็ดนะครับ ตัวไหนดีนะ จะได้ไปปลูก อ่ะ เอาตัวที่หย่อนลงมาแบบนี้ดีกว่าครับ เก็บง่ายๆ ถ้าเราเก็บในป่าแล้วก็เอาไปพันตามต้นไม้ของเราได้เลยครับ ผมจะเอามาทาตรงข้อมือให้ดูนะครับ เพราะว่าปวดข้อมากๆเลย จะมาพอกให้ดูนะครับ มันจะเป็นน้ำๆแบบนี้ครับคุณผู้ชม เอาเป็นข้อมือข้อนิ้วนะครับ ความรู้สึกจะเย็นๆนิดนึงครับ สรรพคุณมีแค่อย่างเดียวก็คือตำพอกแก้ปวดปวดข้อนะครับ ปวดบริเวณไหนให้ตำพอกบริเวณนั้น ถ้าใครที่ปวดตามตัวเลยนะครับ ปวดตามข้อตามตัวเลย ให้ไปต้มน้ำอาบครับ สามร้อย กรัม ต่อน้ำ สอง ลิตร ต้มประมาณ ยี่สิบ นาทีถึง สามสิบ นาทีครับ แล้วก็เอามาอาบได้เลย แต่อาบตอนน้ำอุ่นๆนะ อย่าไปอาบตอนร้อนนะครับ อันตราย ขอลาไปกับต้นตั้งหรือว่าต้นเถาลิ้นควายนี่แหละครับ สรรพคุณดีๆ แล้วก็เป็นต้นไม้ไม้ประดับที่กำลังโด่งดังในตอนนี้ ตลาดต้นไม้มีการซื้อขายกันเยอะมากเลยครับ ทั้งไปเก็บตามธรรมชาติ บางคนก็เพาะพันธุ์ขายก็มี สมุนไพรถ้าจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆ หรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ไมค์ JinAomsin ขอลาไปก่อนครับ กับเถาลิ้นควาย ต้นลิ้นควายของเราครับ สวัสดีครับ